มากๆครับ
คุณไม่คิดว่าจะทำหน้าตาให้เกียรติชื่อคอนเสิร์ตหน่อยเหรอฮะ อะไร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 มองอะไรมองอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรอะไร
ยิ่งใหญ่
สมสมอันนี้ดีอันนี้ดี
รอรอรอ
ได้ไหมฮะ
ยอมรับแล้วว่าหล่อจริงพี่เต๋อหล่อไหมฮะ เอางี้ผมสรุปให้เลยผมคิดว่า
ครับ
ทั้งสิบสองคนบนเวทีเนี่ยทุกคนก็คงมีความหล่อคนละสไตล์นะฮะ ยังไงก็ตามเนี่ยคิดว่าทุกคนคงจะ ชอบแล้วก็สนุกกับคอนเสิร์ตนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมฮะ
ครับครับ ผมว่าพี่สองคนพูดเยอะเกินไปแล้วนะไม่คิดจะให้
ฮะ
คนสองคนพูดแนะนำตัวกันสักนิด
เอ้าเหรอเข้าใจว่าเป็นคอนบอยเต๋อมาตลอดเลยเฮ้ย
เอาไม่ใช่เหรอ
อ่ะเอางี้ถ้างั้นเรามาแนะนำตัวกันดีกว่านะครับ
ได้เอางี้เดี๋ยววันนี้นะครับผมกับพี่เต๋อเนี่ยขออนุญาตเป็นพิธีกรแนะนำสลับทีละคนเลยดีไหม
ได้เลย
อ้าวครับผมอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งนี้ฮะ
อ่ะ งั้นเริ่มที่ผมก่อนเลยไหมฮะ คนแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ หล่อตี๋น่ารักมีรักยิ้ม
โอ้โห ไม่ต้องบอกชื่อเก้าไปแล้วอ่ะ
อาเล็ก ธีรเดชสีเพชร เฮ้ย เฮ้ยเหรอ
อันนั้น นามสกุลพี่จอยครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมอาเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธครับมาครับผม
เดี๋ยวก่อนนามสกุลคุณยาวมากเลยนะครับเมธาไก่วรายุทธเหรอครับ
เมเมเมธาวรายุทธ
อ่ะ เดี๋ยวตกลงว่าคุณเป็นเพศไหนฮะเนี่ย
ทำไมฮะพี่ไก่เขา เพชรชายสิครับ
เอาพี่ไก่เป็นผู้ชายเหรอฮะ
อ้าว
อ้าว ดูว่าเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่เกิดเลยเนี่ย
เขามาหรือเปล่า
อ่ะของผมของผมนามสกุลเมธาวรายุทธยาวแล้วใช่ไหม
ยาวมาก
มียาวกว่านี้อีก อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ
เอา
อีกแล้วอ่ะเอ่อน้องต่อ ยาวกว่าเยอะ
เดี๋ยว
ต้องพูดเลยว่า ยาวมากน้องต่อ ยาวมาก
ผมผมว่าไม่เห็นยาวตรงไหนเลยครับ
พี่พี่พี่ครับพี่พี่กำลังชี้ผิดที่อะฮะ
ต่อ นามสกุลไง
อ๋อโอเคครับ
นั่นไง
ฮะ
รักเหมือนกัน
เดี๋ยว คุณ ต่อฮอร์โมนยาวตรงไหนครับ
โทษครับโทษครับ อันนั้นเป็นชื่อที่ทุกๆคนรู้จักกันในนามแบบว่าซีรีส์สุดสุดฮิตของเรา แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมชื่อต่อธนภพลีรัตนกจรมาครับ
โอ้โห
เดี๋ยวยังไงยังไงนะ
ผม ขอพิสูจน์หน่อยแล้วกันนะฮะ
ฮะฮะฮะ
ลีรัตนะขจรนับได้หกนิ้วต่อหกนิ้วยาวจริงครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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  ขอขัดเวลาแป๊บนึง ฉัตรบรีรัตน์
เฮ้ยสี่นิ้วเองพี่ สี่นิ้วเองอ่ะแล้วพี่บอยสี่นิ้วเนี่ย
จะนับทำไมแล้วคุณอะอะไรนะตั้งสีเฮ้ยเอ็มนิ้ว
อ้าววะ
เราผ่านเรื่องนี้หน่อยครับ
ฮะเอา
อ่ะแนะนำคนคนต่อไปเลยไหมฮะ
คนต่อไปเลยดีกว่าเมื่อกี้ของของคุณต่อนี่เขาบอกว่ายาวมากใช่ไหมฮะ
โอ้คนนี้ ครับ
ของผมนี่หวานสั้น
ใครครับ
ดูไหมใคร
ไม่รู้
นี่เลยนี่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้นับเลย
ยังไงยังไงยังไง
คุณรู้แล้วเหรอว่าหวานสั้นยังไง นี่มา ปาคิม เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
โอ้พี่อย่าเล่นแบบนี้ดิครับ
นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวตรงไหนโซน เอ็ม เอ็ม ฮะ เอ็ม เอ็ม อยู่ไหนฮะ เอ็ม เอ็ม ยกมือฮะ เอ็ม เอ็ม ขอดู เอ็ม เอ็ม นะ เอ็ม เอ็ม เดี๋ยวข้างนี้น้องมิ้นเอ้ยไม่ใช่น้อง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 พิมจะมานั่งโซนนี้นะฮะ ยังไงรบกวนเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนทีมงานเดี๋ยวช่วยเปลี่ยนชื่อโซนด้วยนะฮะเป็น เอ็ม เค นะฮะ เอ็ม เค
พอแล้วพี่พอแล้วเดี๋ยวเอาไว้รอบเย็นแล้วกันเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามานะครับครับผมวันนี้หมากปริญมาครับ
อ๋อโอเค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 
โอ้คนต่อไปครับเป็นคนที่ ผมต้องบอกว่าผมอิจฉามากจริงๆคุณสน ยุกต์ครับ เชิญเลยครับ
ทำไมถึงน่าอิจฉาครับ
สวัสดีครับสนยุกต์ครับ
ทำไมอ่ะพี่
ทำไมอะพี่
คือ ที่เล่นล่าสุดนี่คือเล่นกับนางงามแบบสิบคนเลยใช่ไหม
เฮ้ย ใช่ครับ
โอ้
เดี๋ยวนั่งอยู่ไหนดีกว่าเดี๋ยวนั่งอยู่ไหนอะพี่
เฮ้ยไลน์อะไรนะแอดกันดีกว่า
จริงเหรอพี่ ที่บอกเหรอใช่ไหม
ได้ แรงหลายผู้ชายพวกนี้นี่ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ นี่คุณอันนี้คอนเสิร์ตหล่อมากๆนะฮะคุณจะมามากๆเหล่านี้ไม่ได้นะฮะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวคุณล้วงโทรศัพท์ทำไม คุณจะ add ไลน์เขาด้วยใช่ไหมคุณบอย
ไม่ผมคัน พี่บอยคันเหรอครับ พอดีเป็นขนคุดพอดีเลย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องๆเข้ามารอบเย็นขอเองแล้วกันนะครับ
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
ครับผม
อยู่กับคุณด้วยแล้วกัน
อะไรนะฮะ
ยืนกับคุณเลย
ได้ครับผมต่อไปนะฮะ
ครับ
เมื่อกี้หล่อแบบเดี่ยวๆไปแล้ว ต่อไป หล่อ เป็นแก๊งไป
สวัสดีครับ ผมแกงส้มธนทัตครับผม
สวัสดีครับ ผมฮั่น อิสริยะครับผม
สวัสดีครับ ผมกั้ง วรกรครับ
พวกเราเดอะสตาร์มาครับ
เดอะสตาร์มา ครับผม
โอ้ยังไม่พร้อมนะยังไม่พร้อม
โอ้โห
โอ้
ต้องบอกว่า ยอดเยี่ยมน่ารักพร้อมเพรียงมาก แต่ว่าพอมาเป็นทีมแบบนี้เราจะสามารถแยกออกได้ไงว่าใครเป็นใครล่ะครับ
ฮะ
อ๋อจริงๆไม่ยากครับพี่เต๋อ เวลาแยกเนี่ย แกงส้มหล่อแบบท่าเยอะครับ น้องกั้งของผมนี่หล่อแบบท่ายาก ส่วนผมครับ หล่อท่าเดียว
มีซาวด้วยมีซาวด้วย
โอ้
มีมีจ้างเขาเท่าไหร่ โอ้เมื่อกี้ผมเห็นคนนู้นน่ะคนดูคนนั้นน่ะหน้าพังอาไปอย่างนี้เลย
ลงไปถึงนู่นเลยอะ
อะไรขึ้นอะไรขึ้น แรงอัดแรงมาก
ท่าเดียวอยู่จริง
แรงมากฮะ
มีใครมาแนะนำอีกไหมครับ
อันนี้ อะไรนะอันนี้หล่อหล่อเป็นแก๊งแล้วใช่ไหม
ครับ
ต่อไปหล่อทั้งตระกูลไป
สวัสดีครับ ผมเกรท วรินทรหม่อมราชวงศ์ธราธรจุฑาเทพมาครับ สวัสดีครับ ผมเจมส์ จิรายุหม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์จุฑาเทพก็มาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยไหม
ครับ ปกติแล้วเวลาพวกคุณสองคนอยู่ในบ้านจุฑาเทพกันนะครับ เรียกกันยาวอย่างนี้ตลอดเลย
เฮ้ยจริงๆพี่มันเอ่อมันมีวิธีการเรียกย่อๆสั้นๆสั้นๆเลย
เรียกไงฮะ
หล่อ
หล่อ
พอพอเลยจบ
ต้องเข้าใจพี่เต๋อนิดนึงเขาไม่เคยได้ยินคำนี้ในชีวิตมาก่อนเลย
น่าสงสารพี่เขามากนะ
อ่ะเข้าเรื่องต่อดีกว่า หล่อเป็นแก๊งก็มาหล่อทั้งตระกูลก็มาคนต่อไปฮะหล่อเดอะบอส
ขอบคุณมากครับ แต่ผมยืนยันว่า ยืนยันนะครับว่าผมไม่ใช่คนหล่อ ผมก็เป็นเพียงแค่ชายคนหนึ่งที่ อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น
เอาไปเลยร้องทั้งเพลงเลยพี่
แล้วก็ ปีเตอร์ คอร์ปนาเรโนครับ
นี่ไงครับ เราถึงเรียกว่าบอส เพราะเขาเป็นบอสจริงๆ โอ้โหผมกรี๊ดกร๊าดมากชอบ
ฮะ เฮ้ยละครตอนนี้กำลังเรื่องอะไรนะฮะคุณ
ใช่ครับแอบรักออนไลน์ผมชอบมากครับตอนนี้พี่แบบกำลังพีคมากเลยพี่พี่เข้าใจไหมกำลังพีคมากเลยอ่ะ
กำลังกำลังอะไรนะฮะ
กำลังพีคไงพี่
กำลัง
อะไรนะเมื่อกี้ได้ยินคำว่าอะไรนะ
ใช่แอบรักออนไลน์ไง กำลังพีคไงพี่พี่พี่เคยดูไหมเนี่ย
ไม่ไม่เฮ้ย
เอ่อเจมส์เจมส์
คือคุณไปพูดคำว่าพีคต่อหน้าพี่เต๋อเงี้ย พี่เต๋อเมื่อกี้พูดคำว่าพีคต่อหน้าพี่อ่ะ
เอ่อคุณคุณก็พูดอยู่ตอนนี้ครับคุณบอยครับ
พี่ เฮ้ยพี่
นี่
พี่เขาเจ็บนะเว้ย
โทษครับพี่โทษ
เอ่อเดี๋ยวเจ็บตรงมึงเลยเหรอบอย นี่ มันมีคำว่าเรตติ้งดีฮิตเฮิร์ตอะไรได้หมดเลยเอ้ยไปไหนไปไหน
อ๋อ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามพี่เตอร์คำถามหนึ่งได้ไหม
ฮะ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 
ครับ
พี่เตอร์ครับ พี่เป็นไอดอลผมนะ
ครับ
เล่นละครก็เก่ง ร้องเพลงก็เพราะ
ครับ
ดีใจมากที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่ทำยังไงถึงมีลูก
เฮ้ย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 มันจะดีเหรอ
ทำยังไงถึงมีลูกน่ารัก
คุณเกต
โอ้โห
ลามกแล้วเราอ่ะ
หน้าตาก็บ่งบอกอยู่แล้ว
แต่ผมก็เกือบตามแล้วนั่นน่ะ
พี่เกศอยากรู้ไหมล่ะ
อยากครับ
พี่ปีเตอร์เขาวันนั้นผมไปเห็นไปกับแฟนครับสักพักหนึ่งจับมือจับมือ
ครับยังไงครับ
พอแล้วคุณเจ
กันใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยว
ทำไมไม่ปล่อยยากกว่านี้อ่ะ ฮะ ทำไมไม่ปล่อยยากกว่านี้อ่ะ พี่ปีเตอร์เขาไม่เดินเลย
อยากนะ
อ๋อไม่เดินเลยใช่ไหม
ครับผม
เร็วเร็ว
นี่ทุกคนตกลงตกลงจะเล่นคอนเสิร์ตกันไหมหรือจะทอล์กโชว์กันไปเรื่อย
ไม่แต่ นั่นน่ะสิผมก็เลยจะบอกว่าจริงๆแล้ว วันนี้เป็นคอนเสิร์ต dance ใช่ไหมครับเขาบอกว่าผมเป็นร็อกร็อกไม่ dance แต่ว่า ผมอยากเห็นพวกคุณ dance นั่นน่ะ
อ้าวไหนใครจะต้องโชว์ต่อไปยกมือขึ้นครับ
ไหนไหนไหน มีใครบ้างฮะ
ใคร
อ่ะ
ไปเตรียมตัวสิครับเอ้า
อ่ะไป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 ลงไปก่อนลงไปก่อน
ไปครับ เตรียมตัวก่อนเลย
อ่า
มาเหลือแต่พวกเรา
ไหนมีใคร